จีนช่วยฉันด้วยนะทำไงก็ได้อย่าให้มันมายุ่งกับฉันอีก
ไม่ต้องห่วงหรอกทำให้คนอื่นแย่กันอะฉันถนัด
เออขอโทษนะคะสุดหล่อตรงนี้มีคนนั่งแล้วอะค่ะ
เธอชื่อแนทใช่ปะ ฉันเป็นพี่ชายของคนที่เธอมานัดเดทด้วย แต่พอดีวันนี้เขาติดประชุมอ่ะ ก็เลยมาแทน
อ๋อ เหรอ งั้นฉันพูดตรงๆไม่อ้อมค้อมเลยนะคะสินสอดฉันเนี่ย ห้ามขาดแม้แต่บาทเดียวค่ะ
5 ล้านบาท ไม่มีปัญหา
50 ล้านจ้ะ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะเพราะว่าเสื้อผ้าแล้วก็ของที่ฉันใช้เนี่ยแบรนด์เนมทั้งนั้นเลยนี่ยังไม่รวมถึงค่าบำรุงหน้าอย่างต่ำก็ปีละล้านอะ
เอาอะไรอีก
เอ้ยสุดหล่อคุณนั่นแหละค่ะหล่อจังเลยอะขอไลน์หน่อยได้ไหม เฮ้ยชีวิตฉันเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็ต้องให้ผู้ชายหลายคนมาดูแล แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะถ้าฉันแต่งงานกับน้องชายของคุณเนี่ยฉันจะรักน้องชายของคุณให้มากกว่าคนอื่นๆเลยค่ะ
เออ ฮัลโหลว่าไงนะ ได้ฉันรีบไป ขอตัวก่อนนะ ติดประชุม
กลับดีๆนะคะ Yes! สำเร็จ
จีนเมื่อวานเธอทำอะไรไปเนี่ยคนที่บ้านมันอะบอกว่าจะให้ลูกชายมันแต่งงานกับฉันเนี่ย
ฮะเป็นไปได้ไงเนี่ย
นี่เธอ บอสคนใหม่กำลังจะมามัวแต่คุยโทรศัพท์อยู่ได้รีบมาเข้าแถวสิ สวัสดีค่ะบอส
ภัทรลภา แซ่ลี ฉันจำเธอไว้แล้ว
สวยแล้ว
นี่ เอาโปรเจกต์นี้ไปทำ ฉันให้เวลาเธอ1 อาทิตย์ แล้วก็มารายงานแผนงานฉันด้วย
แต่ว่า บอสคะโปรเจกต์นี้เนี่ยสเกลงานมันใหญ่มากเลยนะคะให้เวลาระยะ1 เดือนไม่ได้หรอคะอีกอย่างฉันทำคนเดียวด้วยอะ
ฉันบอกให้เธอทำเลยเธอก็ทำไปสิจะพูดมากทำไมนักหนา โปรเจกต์เนี้ยก็ถือว่าเป็น KPI ของเธอก็แล้วกันนะ แต่ถ้าเธอทำไม่ได้นะใส่หัวไปซะ แยกย้ายกันได้แล้ว
คุณฝ้ายคะ โปรเจกต์ใหญ่ขนาดเนี้ยจีนจะทำคนเดียวไหวเหรอคะ
มันทำไม่ได้แน่นอน เธอไม่เห็นเหรอ เมื่อกี้บอสทักมันแค่คนเดียวอะถ้าเกิดขืนให้มันอยู่ต่อนะ แผนการการเลื่อนตำแหน่งของฉันเนี่ยมีผลแน่นอน ฉันก็เลยหาข้ออ้างเพื่อให้มันถูกไล่ออกยังไงล่ะ นี่ไปทำงานได้แล้ว
นี่เลยค่ะ เป็นสินค้าของเราค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเราได้เลยนะคะ
ค่ะ
นี่เลยค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเราได้เลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ที่พวกเราเนี่ยตั้งใจออกแบบมาเลยนะคะ เหมาะกับคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ยังไงเนี่ยคุณลูกค้าลองดูก่อนได้เลยนะคะ นี่ก็คือแผนงานวิจัยของฉันนะคะ ก็จะมีทั้งภายในแล้วก็ภายนอกค่ะ ซึ่งจริงๆเนี่ยตัวอาคารนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ที่ทำมาจากวัสดุพรีเมียมด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นแผนงานวิจัยของฉันค่ะ
โห ไม่คิดว่าจะทำได้จริงด้วยอะ
แผนงานเธอดีนะ แต่ว่าฉันไล่เธอออก
ฮะเพราะอะไรอะคะ
เอ้า งานแค่อาทิตย์เดียวเนี่ย แถมเธอยังทำคนเดียวมันจะเป็นไปได้ยังไง ฉันจะแน่ใจได้ยังไงว่าวิจัยพวกนี้เธอปลอมแปลงมาหรือเปล่า
ฉันหาข้อมูลเดินออกไปข้างนอกตากแดดตากฝนทุกวัน แถมยังอดหลับอดนอนเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ดีที่สุดอะฉันจะเอาเวลาที่ไหนไปปลอมแปลงอะคะ
ไม่รู้แหละ ยังไงฉันก็จะไล่เธอออก เพราะว่าเธอทำให้บอสคนใหม่เนี่ยต้องไม่พอใจ หรือว่าเธอจะลากพวกเราทั้งหมดเนี่ยไปซวยกับเธอด้วย นี่ คนแค่คนเดียวเนี่ยอย่าต้องให้กระทบคนอื่นเลยนะ
ไม่แยกแยะว่าเรื่องไหนจริงหรือปลอม อยากรับผลประโยชน์แค่คนเดียว คนแบบเธอเป็นหัวหน้าคนได้ยังไง สงสัยฉันคงต้องปลดเธอออกจากตำแหน่งนี้แล้วมั้ง
บอสคะ เรื่องนัดบอร์ดเนี่ยฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ
พี่เทน ทำไมพี่ไปตอบตกลงแต่งงานแทนผมอะ
ฉันว่านายเนี่ย ไม่ต้องแต่งงานคนนั้นละ
จริงเหรอ
เพราะว่าฉัน หาภรรยาคนใหม่ให้นายได้แล้ว นี่ไง ว่าที่ภรรยาคนใหม่ของนาย ชื่อจีน
ฮะ บอสคะ คือว่า
ทำไมอ่ะ ไม่ชอบมันเหรอ บ้านเรารวยมากนะ หรือว่าเธอชอบผู้ชายหล่อๆกล้ามเป็นมัดๆเนี่ย บริษัทแพทริกมีเป็นร้อยเลย เธอไปทำงานที่นั่นก็ได้ ดูได้ทั้งวันไม่มีเบื่อด้วย
ทำไมบอสไม่เกลียดฉันแล้วเหรอคะ เฮ้ย คุณยาย คุณยายดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นขอบใจมากเลยนะเดี๋ยวยายให้ตังค์จ้ะ
โอ๊ยไม่เป็นไรค่ะ อุ๊ยหนูต้องรีบไปแล้วอะค่ะ พอดีมีนัดบอร์ดแทนเพื่อนไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวนี่โกหกหลอกลวงมันไม่ดีนะหนู
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะคุณยาย หนูแค่มาแสดงละครเฉยๆอะค่ะ ไม่ต้องเอาเงินเขาหรอก ไปก่อนนะคะ
ผู้หญิงที่จิตใจสะอาดแบบเธอเนี่ย ฉันชอบนะถ้าเกิดว่าได้แต่งงานกับน้องชายฉันเนี่ย ก็เป็นบุญวาสนามาแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวนะพี่
เอ้ย ไอ้น้องโง่เอ้ยที่พี่ทำอยู่เนี่ยก็เพื่อแกนะผู้หญิงที่ตัวเองชอบก็ไม่จีบ ช่วยได้แค่นี้นะ
พี่เทนพี่เทน พี่ช่วยไปนัดบอร์ดแทนผมหน่อยนะช่วยไปปฏิเสธแทนผมหน่อยคือผมมีคนที่ชอบแล้วว่า
นี่นาย
บอสคะแต่ว่า
ไม่ชอบมันเหรอ
ก็น่ารักดีค่ะ
น่ะเห็นปะล่ะ ต่างคนต่างชอบกัน เหมาะสมมันจะตาย